Altis รอสปอร์ตบางนานะครับกับตัวนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S หนึ่งจุดแปด Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรถามว่าตัวสปอร์ตนี่ได้อะไรบ้างผมจะบอกอย่างนี้ว่า ซื้อ Altis ราคา Camry นะครับกับตัวนี้ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟหน้าใหม่นะครับล้อแม็กตัวท็อปแล้ว โคตรสวยจริงๆ จะบอกให้มีระบบ บี เอส เอ็ม ด้วย <laughs> โอ้โห Altis มี บี เอส เอ็ม โธ่ ธรรมดาที่ไหนล่ะจัดมาเต็ม จัดเต็มเลยนะครับนี่ เบาะหนังดำบลูทูธบลูทูธ charger มีให้ครบหมดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจอกันข้างในรถสวยบอกต่อเลยพี่นี่ครับแผ่นเพจ ตะเข็บข้างเดิม วางคาร์ซีทข้างหลังได้สองที่มีแอร์หลังให้ด้วย นะครับล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อยาง Bridgestone สี่เส้น มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ นี่ครับ ท้ายหลังสวยๆเก็บข้าวเก็บของได้ยัดคนไม่ได้คนหนึ่ง นี่ครับอาร์คท้ายหลังเดิม ไม่เดิมไม่สวย ไม่ขายอยู่แล้ว ที่นี่เป็นอย่างนี้ เพราะไม่งั้นเราจะกล้ารับประกันซ่อมฟรีให้สองปีได้ยังไง ถูกไหมครับเราซ่อมฟรีให้สองปีนะถ้าเกิดใครอยากได้โปรซ่อมฟรีสองปีพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มานี่ครับตะเข็บข้างเดิม ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ นะภายในสวย นะครับเข้าใหม่เลยไม่ค่อยมีคนมีของนะ ตัวนี้หายากนะครับ ถูกกับป้ายแดงก็ประมาณ สี่ห้าแสนบาท นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกกับป้ายแดงประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ปียี่สิบเอ็ดอ่ะรถสองปีอ่ะ นะครับถูกกับป้ายแดงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะน็อตหน้าขวาเดิมครับ ซ้ายเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซ่อมฟรีให้อีกสองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีค่าแรงค่าไหล่สองปีเต็มคันนี้ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรายได้เกิน สองหมื่น บาทขึ้นไปสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยจัดให้แฟนให้ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแบตไปเข้าไป test drive กันมาครับ อึฟ นี่นี่นี่ขอกล้องหน่อยเดี๋ยวผมจะโชว์ เอฟ ซี ให้ดู นี่ เอฟ ซี ดูนี่นะจ๊ะ เป็นไงพี่ หรูหราหมาเห่าไหมโอ้โหสุดยอดจริงๆ สุดจริงๆตัวเธอ โอ้สุดจริงๆผมบอกไง Altis มี cruise control พวงมาลัย multifunction อ่ะ นี่บลูทูธบลูทูธโทรศัพท์นี่ตรงนี้บลูทูธโทรศัพท์ มีระบบสปอร์ตให้กันลื่นไถลได้เบาะไฟฟ้า เกียร์ออโต้ พี อาร์ เอ็น ดี มี manual ให้มี brake holder เบรกไฟฟ้าให้และดีไซน์มาทันสมัยมาก กล้องถอยไปดิ กล้องถอยไปดิจอใหญ่ปะล่ะ นี่เดี๋ยวเปิดเปิด บี เอส เอ็ม ด้วยโอ้โหเขาเนี้ยร้องทั้งทางบอกให้ ใครอยู่ใกล้คันเนี้ยร้องหมดอะ สวยจริงๆนะ เออส่วนไอ้ไมค์จะเป็นตัวไมค์ดิจิตอลแล้วนะครับส่วนตัวไมค์ครับจะไม่เป็นตัววิ่งวิ่งแล้ว มารถไฮโซหน่อยนะตัวเธอนะ <laughs> โอ้ย อื้อหือ สนั่นเมืองแน่คันนี้ ก็ถือว่า ครบเครื่องนะครับทั้งบูทั้งบุญเหยียบได้ ช่วงล่างนิ่ม <coughs> ขับสบายเข้าโค้งดี ถือว่าครบวงจรเลยแล้วก็ภายนอกก็ได้ล้อแม็กได้ได้ไฟได้เฟอร์เรสที่ค่อนข้างจะสวยสภาพสมบูรณ์ด้วย นะครับระบบเทคโนโลยีก็อัดมาใส่มาเต็มผมว่าก็คุ้มนะ นะครับกับราคาห้าเก้าเก้านะที่มือสองได้ราคาเท่านี้ถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพี่จะไปเอาจากไหนอีก ถูกไหมครับถ้าสนใจก็ สะกิดน้องมา สะกิดอย่างนี้ <laughs> นะสนใจทักแชทมานะครับ นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวนะครับ นะจองออนไลน์ได้เลยนะครับตรงปกแน่นอนชัดเจนจ้ะ ไม่ต้องปกให้เตะเลย นะครับเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้นะเราไม่ได้ตัดต่อคลิปอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่อยากจะดูนะครับใครที่เพิ่งมารับชมใหม่เอ้ย เอ้ยน่าสนใจดีนะครับพ่อค้าน่าสนใจดีก็ ก็เอาอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากติดตามไลฟ์สดผมด้วยนะเราไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกทางแพลตฟอร์มก็ติดตามกันได้ นะครับ โอ้โหนิ่มจริงว่ะ รักเลยอะ รักเลยอะ รักเลยคันนี้นะครับ อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ได้ดูผมพี่เสือ Tiger Used Car รับซื้อรับขายรับ turn ถ้าใครอยากซื้อรถแบบนี้ จองออนไลน์ได้เลยนะครับจองที่ร้านหนึ่งพันสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บ แวต จอง สองหมื่น นะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ